OHAYO ค่ะทุกคน อนิเมะฮาเร็มที่คุณไม่ควรพลาดในฤดูหนาวนี้ นั่นก็คือเรื่องทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรเรื่องนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆสำหรับสาวๆในเรื่อง รับรองว่าใครเป็นสายฮาเร็มต้องถูกใจ ใครที่กำลังลังเลว่าจะดูอนิเมะเรื่องนี้อยู่มาฟังรีวิวกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังกดติดตามช่องนี้กันก่อนนะ และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง OHAYO ANIME ด้วยนะคะ ลงจอให้แฟนๆได้รับชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเรื่องทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรจะเป็นยังไงเมื่อแต่ละพื้นที่ของประเทศญี่ปุ่น อยู่ๆก็ปรากฏช่องว่างต่างมิติที่เรียกว่าเมืองอสูรขึ้นมาทำให้ทางประเทศญี่ปุ่นมีการจัดตั้งองค์กรนักรบหญิงที่เรียกว่าหน่วยป้องกันอสูรขึ้น เพื่อต่อกรกับเหล่าอสูรและนักรบในหน่วยก็จะมีแต่ผู้หญิง เนื่องจากว่าผู้ที่จะได้รับพลังพิเศษจากผลท้อมีแต่ผู้หญิงเท่านั้น เพราะงั้นการเห็นผู้ชายไปช่วยผู้หญิงเนี่ยจะเห็นได้น้อยมาก อย่างวาคุระยูกิที่หลงเข้าไปในเมืองอสูร เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากอุเซนเคียวกะ หัวหน้ากองบัญชาการหมายเลขเจ็ดของหน่วยป้องกันอสูร แต่สิ่งที่ยูกิไม่คาดคิดนั่นก็คือ อุเซนเคียวกะกลับมาขอยืมพลังของยูกิที่เป็นเด็กหนุ่มธรรมดา พร้อมกับประกาศว่าจงมาเป็นทาสของฉันซะ ที่บอกว่าเรื่องนี้จะต้องถูกใจสายฮาเร็มแน่ๆ เพราะว่าเปิดมาตอนแรกก็ service แฟนๆแล้ว ใครที่คาดหวังฉาก service จากเรื่องทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง เปิดมาตอนแรกที่อุเซนจุ๊บกับยูกิถือเป็นออเดิร์ฟแต่หลังจากตอนที่หนึ่งไป service กระจุยกระจายแน่ๆ พระเอกมี moment กับตัวละครหญิงแทบทุกตัวละคร แต่เรื่องนี้มันไม่ได้มีดีแค่ฉาก service ค่ะ แต่ว่าฉากแอคชั่นก็มาเต็มเหมือนกัน ต้องยอมรับเลยว่าทำฉากแอคชั่นออกมาได้ดีมากๆ พลังของตัวละครหญิงแต่ละตัวละครก็มีความหลากหลายแตกต่างกันดี งานภาพก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเค มีการผสมผสานระหว่าง ทู ดี กับ ทรี ดี ถ้าเกิดใครไม่ค่อยชอบ ทรี ดี ก็อาจจะมีขัดใจนิดนึงเนาะ ส่วนตัวไอก็ไม่ค่อยดูอนิเมะแนว ทรี ดี สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าผสมกันมาแล้วมันดูโอเคก็โอเคดูได้ และถ้าถามว่าในอนิเมะมีการตัดฉากออกจากฉบับมังงะไหม ก็มีละค่ะ อย่างฉากให้รางวัลพระเอกอะไรงี้คิดว่าน่าจะมีแอบตัดออกไปบ้าง แต่ก็ยังคงเหลือให้เราได้ดูกันอยู่ ถ้าพูดถึงในส่วนของการดำเนินเรื่องในอนิเมะค่อนข้างจะรวบลัด แล้วก็ดำเนินไปได้เร็วกว่าฉบับมังงะค่ะ ก็ถ้าดูแบบไม่เปรียบเทียบกับฉบับมังงะเลยนะ ไอรู้สึกว่ามันจะสนุกมากกว่า ก็สามารถดูได้เพลินๆค่ะสำหรับสายฮาเร็ม แล้วก็อนิเมะเรื่องนี้จะมีฉายแบบสองเวอร์ชันเนาะ เวอร์ชันแรกก็คือเวอร์ชันแบบมีหมอกคุณธรรมหรือว่าหมอกอะไรมาปกคลุมฉาก service ซึ่งเวอร์ชันนี้ดูได้ใน Bilibili ส่วนอีกหนึ่งเวอร์ชันก็คือเป็นเวอร์ชันแบบไม่มีหมอกอะไรมาปกคลุมค่ะ ก็จบแล้วค่ะสำหรับการรีวิวอนิเมะเรื่องทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูร ยังไงใครที่เป็นสายฮาเร็มอยู่แล้วก็ไปติดตามรับชมกันได้ หลังจากที่ยูกิกลายเป็นทาสของอุเซนเคียวกะไปแล้ว ชีวิตของเขาจะเป็นยังไงต่อ แล้วหลังจากนี้เขาจะต้องกลายไปเป็นทาสของผู้หญิงคนไหนในหน่วยป้องกันอสูรอีกหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปติดตามชมในอนิเมะเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย